เอาที่ทุบกระจกพี่โทรโทรประสานหนึ่งครับหนึ่งมีคนอยู่เอาที่ทุบกระจก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรถมันระเบิดเพราะว่าเพราะว่ามันมีน้ำมัน
อ๋อที่ทุบกระจกแจ้งแล้วแจ้งไปแล้ว
ไอ้ เบิร์ดเบิร์ดไปดูประตูท้ายเปิดได้ไหม
ฟังน้ำลึกนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนก็ได้
น้องจ๋ามีใครอยู่ไหมลูก
มาแล้ว มากู้ภัยมาแล้วครับ
ครับรองครับรถพยาบาลมาแล้วครับ
กู้ กู้ภัยมาแล้วครับ
รถ police มาแล้วครับ
ไม่ไม่เบิร์ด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 
เบิร์ดขึ้นมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปเรียกไปเรียกไปเรียกครับ
พี่จ๋าพี่จ๋าได้ไหมเดี๋ยวเอาน้ำมาทุบดิไอ้ที่กดกระจกเราอยู่ไหนอะ
นี่ครับนี่ครับ
กู้ภัยยังไม่มาใช่ไหมเลื่อนเลื่อนเราเราไปข้างหน้าดีกว่า
พี่เขาอยู่ไหนเนี่ย
เอาหินเอาก้อนหินหาหา
เอาอะไรมาทุบให้เขาหน่อยดิพี่มีอะไรมาทุบแม่
พี่ต้องทุบรถก่อนนี่
ไอ้ค้อนในรถเราทุบได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีแล้วครับคอนในรถไม่มีแต่สีแดงเดี๋ยวหา
ไม่รถเลสคิวมาแล้ว
มาแล้วเขาเอามาแล้วครับ
พี่ขยับรถมาข้างหน้าเลยไอ้
เอาดู
ขยับรถมาหน้าเลย
พี่เอ้ย พี่ตื่นได้ไหมลุกได้ไหมพี่จ๋า ไอ้เบิร์ดมาทุบแทนพี่หน่อย แรงเองอาจจะเยอะกว่าพี่
เอาเอาตีนถีบก็ได้
พี่ พี่เอ้ยเบิร์ดทุบอันนี้อย่าทุบอันนั้นเดี๋ยวโดนเขา
เขาเอาเขาเอาเหล็กมาแล้วเบิร์ตเขาเอาเหล็กมาแล้วเดี๋ยวครับ
มามาระบี้ลงมาเลย
ผมเองผมเอง
พี่เฟิร์สเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอครับรอ
เอาค้อนมาแล้ว
ครับลอง
มาเลยพี่พี่เอามาเลยเอามาช่วยกันเอาช่วยมาเลยเอาปลดปลดล็อกเลย
เชี่ยเลือดไหลเดี๋ยวก่อน
เอามาเดี๋ยวเอาเปิดประตู
เดี๋ยวนะ พี่จ๋าพี่
ไม่ไม่ไม่
มีกี่คนกันเนี่ย
มีกี่คนครับลอง
คนเดียวคนเดียว พี่จ๋าพี่ พี่อยู่ได้ไหม
ใจเย็นครับ
มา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 
เอานี่ก่อน
ได้เลย
ยังรู้สึกตัวหรือเปล่าครับพี่
คุณลุง
เดี๋ยวก่อนนะควันออก
รู้สึกตัวรู้สึกตัว
คุณลุงครับคุณลุง
เปิดประตูก่อน
ยังรู้สึกตัวอยู่
อ๋อถ้ายังรู้สึกตัวอยู่
นี่มันมีรถพยาบาลไปแล้วก็เขาไปไหนอะ
มันน่าจะคนละเคส
โรงพยาบาลวังตุง รถโรงพยาบาลกำลังออกมาครับ
น่าจะคนละเคส
โอ
เขามีคนป่วยเขาเขามีคนป่วยเขามีคนป่วย
้ยตายแล้ว พี่สายตรวจแล้วเลยนี่
รถโรงพยาบาลกำลังออกมา
มาเลยพี่
เปิดได้ละ
เปิดได้แล้วมา
มันมีคนแจ้งเหตุไปนาน
ลองลองมือ
ทำไมไอ้นั่นมาช้า
แล้วเนี่ย พี่ลองพี่ลองออกเช็ครูปมาให้ลองก่อน
ทิชชู่
ลองลองลงไปไปไปทำแผลก่อนครับ
อ๋อ
ทิชชู่ในรถ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไร
ทิชชู่ในรถ
คุณลุงเป็นไงบ้างครับ
เลือดไหล
ไม่ไม่ไม่พี่ประสานเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าคอคอแกนี่นะ
เดี๋ยวเอาเนี่ยก่อนดูก่อนนะปลดเบลให้เขาหน่อย เดี๋ยวเออ
โอเคครับ
ทำไปพี่ชาพี่ชาไปนี่
ไอ้นี่ถอดเข้ามาก่อนดิ
ต้องเอารถพยาบาลมา
เบิร์ดเบิร์ดถอดเข้ามาก่อน
ถ้าเอาหมวกพี่เอาหมวกมาก่อนเอาหมวกหมวก
เราย้ายเองไม่ได้
เบิร์ดเบิร์ดถอดเข้ามาก่อน
เอาไงเอาหมวกไปช่างก่อนนะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเอาเสื้อพี่ไปก่อน เอาเสื้อพี่ไปก่อนมา
เอามาส่งต่อมาฮะ
เราอยู่เอ้ย เราย้ายเขาเองไม่ได้นะ
ถอดเสื้อไปเลย
คอเขา
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ดึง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 
ออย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 ส่งมา
ตกไป
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปดูไปดูไปไปพี่
เอาหมวกมาหมวกมาหมวกมา
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งขยับเขานะพี่จ๋ารู้สึกตัวไหม
อย่าเพิ่งขยับเขา เรียกเรียก
ขาเขาเดี๋ยวเพิ่งนะ
เรียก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 
เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รถพยาบาลด่วนเลย
เออ เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น
หมวกเอาหมวกมาดิหมวกมา
ไม่เป็นไรแกไม่เป็นไรนะ
ใจเย็นพี่จ๋าเป็นไงบ้างรู้สึกตัวไหม
อย่าเพิ่งย้ายเดี๋ยวรอพยาบาลมา
เดี๋ยว
แกรู้สึกตัวรู้สึกตัว
ยังยังยังรู้สึกตัว
เออไอ้นี่อยู่ไหน
ยังรู้สึกตัวอยู่
นั้น
เป็นเหตุจริงเปลี่ยนเหตุจริง
เด็กรับรถพยาบาลพี่ไม่มี
เหตุจริงไม่ได้ซ้อม
ใครซ้อมอ่ะ ใครบอกซ้อมอ่ะ
เหตุจริงไม่ได้ซ้อมนะเนี่ย เดี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ
ครับพี่ครับ
ปรับวนเออไปส่งคนอบรมบทแจ้งกู้ชีพ
โอ้น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆพี่
สว่างเลยเปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูนะ
เพราะว่าช่วยคนช่วยคนเจ็บอยู่
ไม่ไม่ใช่
ใจเย็นนะ
ลองไม่เป็นไรครับดันดันดันนี้
ครับ
ใจเย็นนะใจเย็น
เจ็บหนักหนัก
ลองอย่าเพิ่ง
นะ
หนักหนักอยู่หนักอยู่แล้วก็
ขยับลุงครับเพราะว่า
จ๋า
ประสานตำรวจประสานรถพยาบาล
ขาเขาพับอยู่ครับลอง สพวังสะพุงครับ
ไม่เป็นไรนะลุงใจเย็นนะลุงหันหน้ามาหาผมได้ไหมลุงเอีย
คุณลุงคุณลุงอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะครับคุณลุงใจเย็นครับลุงใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งขยับนะลุงนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแค่แค่
อย่าเพิ่งขยับ
เบิร์ดไปถ่ายนู่นเลยโตโน่ถ่ายนู่น
แค่กระดิกได้พอแล้ว
อย่าเพิ่งขยับครับคุณลุง
แค่กระดิกตัวได้ก็โอเคแล้วครับไม่
อ่าโอเคลุงไม่เป็นไรอยู่เฉยลุงนะ
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับ
คุณลุงอย่าเพิ่งขยับตัวเยอะครับ
พอแล้วครับ
อย่าเพิ่งนะลุงลุงใจเย็นนะ
พอแล้วครับ
เบิร์ตเดี๋ยวผมก็ออกขอโทษแป๊บหนึ่ง
ลองลองมา
แว่นตาจะพับแว่นตาอยู่ครับ
อ่า ไม่เป็นไรลุงใจเย็นนะลุงเอีย
ลุงเอียใจเย็นลุง
แขนลุงแขนลุงแขนลุงมีเลือดไหลนะ ไม่เป็นไรลุง
เดี๋ยวรอกู้ภัยแป๊บนึงครับ
ไม่เป็นไรครับอยู่อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆแค่กระดิกตัวให้รู้สึกตัวอยู่ก็พอแล้วครับ
ลุงอย่าเพิ่ง ขยับตัวเยอะครับ
โทรหาผู้กำกับเลยก็ได้พี่
อดทนแป๊บนึงครับอดทนแป๊บหนึ่ง
อันนี้เมืองเขตอะไรเนี่ย
วังสะพุงใช่ไหมพี่ตรงนี้ พื้นที่อ่ะ
โทรหาน้องเลย โทรหาน้องมันอ่ะ
ไม่จริง ๆ ทางทางหลวงตรงนี้เรา
อันนี้โรงพักอะไรพี่
ทางหลวงก็อยู่ใกล้
ประสานก่อนก็ใกล้อยู่เดี๋ยวมันน่าจะมาก่อนนะตำรวจ
อะ
เราจะ
ทางหลวงเนี่ย ไม่พี่โอ้วังสะพุงพื้นที่ตรงเนี้ย
จ๋าคุณลุงรอแป๊บหนึ่งนะลุงนะไม่เป็นไรลุงผมอยู่เป็นเพื่อนนะลุงนะลุงเอียใจเย็นนะลุงนะใจเย็นนะลุงอ่ามาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
กลับรถสามร้อยเมตร
โอ้โห ตาย
อ่าลุงใจเย็นนะลุงรถพยาบาลมาแล้วนะลุงนะ อันนี้โทรไปหนึ่งหกหกเก้าถูกต้องไหม
หนึ่งโลเก้าครับนี้
น่าจะใช่ครับ
หนึ่งโลเก้า
แสดงว่าแกหลับใน
เดี๋ยวเขาเขาน่าจะปาดกันเห็นเขาบอ
ใช่ไหม
อ่าตามมาเลยตามมา
กว่าปาด ปาดกัน มันมาปาด
แล้วก็เวลาผู้คนมาให้เขาไปอยู่ข้าง
ไม่พี่พี่ดูร้อยจากตรงนี้ไว้พี่โน่
อ๋อเหรอ
นู้นให้หมดเลยนะ
พี่ดูร้อยดีเนี่ยร้อย
นะ
มันถลายมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
ผู้กำกับแกประชุมอยู่ที่จังหวัด
มีมีใครอยู่มั้งครับพี่
เอารองภูมิกับเราสองศูนย์มาก็ได้ เอาจราจรอะไรมาก่อนเลย
ลองปออะไรก็ได้ครับ
เอาสามศูนย์มาด้วยสามศูนย์อ่ะ มาเลยลุงไหวนะลุง ลุงเอียใจเย็น
ลุงใจเย็นครับใจเย็นลุง
อ่าแก
นะ
ใจเย็นครับ
โอเค
ยังรู้สึกตัวดีอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ใหญ่บ้านผ่านไป
อะไรนะพี่ ใครฮะ
หาเบอร์ญาติเขาอะ
โอเคพี่ประสานให้หน่อยมันต้องมีเครื่องตัดตัดออกอยู่แล้วพี่ไม่นั้นไม่นั่นเพราะขา
ลุงใจเย็นนะ
ระวังรถครับที่ข้ามมานะ
แสดงว่าลุงไม่ได้คาด belt
ไปยืนฝั่งนู้นก่อนครับ
คนสวีเดน
ไม่ได้ครับ
ชาวสวีเดน
ฮะ
ชาวสวีเดน
คนต่างชาติ
ต่างชาติเหรอพี่
เอาเหรอ Hello
ฮัลโหล
Hello what what your name Are you okay
แฟนแฟนชื่อสิริภา
อ่าไม่พี่พี่โทรหาแฟนมี
โทรหาอยู่
มีเบอร์แฟนอยู่นะโทรหาแฟนเลย
เดี๋ยวก่อนนะกระจกบาดตอนทุบเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรพี่ พี่พี่ไอพี่พี่เบิร์ต
เบิร์ดเบิร์ด
มีมีน้ำอะเอาน้ำเปล่าสะอาดสะอาดมาล้างมือลองเลย
เอาเอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดขวดนึง อยู่ไอ้ตรง
เอาเช็ดชู่มาด้วยเช็ดชู่อะ
ทิชชู่อันนึง
บอกให้เบิร์ตทุบไม่ทุบ ต้องผมทุบ
ทุบ
สรุปแล้วไอ้ที่ติดดีกว่ารถตู้ไม่ได้
ไม่ได้
มันเล็กกับ
ต้องเอาค้อนอย่างเดียว
มันใช้ทุบหรือมันใช้กด
ไม่ใช่หรอกอันนั้นมันเล็กมันมันตีไม่ได้
ลองลองลองไปล้างขึ้นไปล้างแผลนิดหนึ่งก่อนไป
มา
เบิร์ด
ผู้ใหญ่บ้านไม่รับสายเลยเหรอ
เห็นไหมผมบอกเบิร์ดแล้วต้องแวะ ถ้าเบิร์ดไม่แวะไม่ได้นะเพราะผมดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ โอเค are you okay ไหม Are you okay ไหม Can you speak Thai โอเค you calm down นะ
Waiting waiting โอเค โอเค
มันเขาหายใจอยู่
เออ
มันได้อยู่
ยังยังยังได้อยู่
ลอง
แอร์แบ็กไม่แอร์แบ็กมันทำงานมาดีพี่เห็นไหม
ยังได้อยู่ เออเออแบ็คทำงานอยู่
แอร์แบ็กมันทำงานถ้าแอร์แบ็กมันทำงานน่าจะแย่อยู่
แต่ไม่ไม่ได้คาดเบล
มาเลยมาเลย
โอเค โอเค
ไม่เป็นไรพี่พอจบ
ไม่ต้องประสานผู้ใหญ่บ้านหรอก
เอาเราเอาแค่
เรื่องเรื่องนั้น
เอาประสาน
นี้พอ
พอแล้วครับตอนนี้เอาแค่นี้มาก่อน
ญาตินะพี่ พยายามติดต่อเมียเขาให้ได้อะ
แกขยับอยู่
โอเคนะลุงนะใจเย็นนะครับ คุณลุง
อ้าวพยาบาลมาแล้วครับทุกห้องครับทุกห้องนะชาว
มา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 
คุณลุงใจเย็นนะพี่จ๋ามา
สวีเดน
เป็นชาวต่างชาตินะครับพี่
เป็นชาวสวีเดน
ติดใช่ไหมคะ
ขาเขาติดผมเนี่ยต้อง
ติดครับขาติดขาติด
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
เอาที่ตัดตัดต้องเอาที่ตัดมาตัดอ่ะ
แต่
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงเดี๋ยวประสานงานแป๊บนึงเพราะว่าไม่รู้ว่าติด
ครับ ขาเขาติดครับพี่
เครื่องตัดทางกำลังมาครับ
ประสานแล้วเหรอคะ
ประสานและ
อ่ะโอเคค่ะ
อ่า
ลงมาถ่ายทีก็ได้พี่เร่งหน่อยครับ
วังชบุงสู่ฐานกำลังมา ไม่ได้แน่ละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่ขยับไปเลยพี่พี่ความรู้พี่
ได้เลยจ้ะพี่ลงไปดูได้เลย